กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย วันนี้ผมจะมาพามาดูช็อต สุดตึงที่สุด และเป็นประวัติศาสตร์ที่ผมนั้นขอถ่ายคลิปเอาไว้เลย เพราะว่าผมไม่เคยเก็บ 4-1 ในโหมดลงแรงเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกผมก็จะมาพามาดูเกมที่ผมเล่นนะครับ ว่าผมตึงขนาดไหนนะครับ เก็บไป 4-1 นะครับ ก็ตานี้ก็เป็น ฝั่งผมที่แบกนะฮะก็ ผมได้ MVP นะตานี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าช็อตไฮไลท์จะตึงขนาดไหน มาครับช็อตแรก ตาแรกนะครับ อันนี้ผมเดาว่าศัตรูจะมาเก็บ แล้วผมก็ นี่ฮะ เก็บหัวไปหนึ่ง step มาครับช็อตที่สอง นี่แหละช็อตเก็บสี่ของผม กระหน่ำยิงศัตรูกำลังเอ๋ออยู่นี่ไงเก็บรวบไปหนึ่งตั้ง ice wall หนึ่งรอบ กันศัตรูบุกมายิงแล้วก็ขอซ้ำหน่อยแล้วกันนะไม่เจอใครนี่ขอซ้ำก่อน แล้วจังหวะนี้ผมจะพันยานะครับ สักพักเจอตัวผมเลยเลิกพันแล้วก็ไปสวนคนแทนครับร่วงไปอีกหนึ่งผมเลยตั้ง ice wall ไปหนึ่ง step แล้วก็ซ้ำศพไปหนึ่งดอกแล้วก็ตั้ง ice wall หนึ่งรอบ ใส่ magazine แล้วจังหวะนี้เพื่อนผม down ครับ แล้วผมเจอตัวครับผมยิงไปเข้าหัวไปหนึ่งเม็ดแล้วก็ร่วงแล้วผมก็ปาระเบิดน้ำแข็งไปมีอะไรใช้ไปแล้วก็ซ้ำไปแม่งเลยแล้วเพื่อนผมก็ร่วงผมก็รีบวิ่งไปช่วยเพื่อนแล้วก็ยิงต๊อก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  snap หนึ่งรอบแล้วปาดไปจังหวะนี้ฮะเก็บสี่ฮะ นี่นะฮะช็อตสุดตึง ช็อตนี้ก็ตึงไม่แพ้กันฮะเหลือ 4-1 อีกแล้วครับยิงปาดไปเก็บร่วงไปหนึ่งตัวแล้วจังหวะนี้ผมจะซ้ำอะแล้วเหมือนได้ยินเสียงด้านหลังขอตั้ง ice wall กักไว้ก่อนแล้วก็ซ้ำศพแตกไปหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งผมยิงปาดไปร่วงไปอีกหนึ่งตัวครับแล้วก็ปิด ice wall แล้วเจอด้านหน้าตั้ง ice wall ก่อนครับอ้าวแล้วศัตรูเข้ามาแล้วโอ้โหครับ จบฮะช็อตนี้โดนลูกซองไม่ไหวนะฮะ ใช้ปืนระยะ ไกลนะครับแล้วช็อตนี้ จะมาวัดกับผมแล้วงัดไปจังหวะนี้เกาะเกือบแตกอะ แล้วอาจซ้ำศพไป เพื่อนซ้ำให้ครับ จังหวะนี้เพื่อนบู 1-1 ครับโอเคจบครับจังหวะนี้ แค่นี้นะครับเป็นช็อตในประวัติศาสตร์ของผมนะครับใครจะบอกว่าผมกากก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมจะถ่ายไว้เป็นประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งของผมที่ได้เก็บ4ในโหมดลงแรงค์แพท IV นะฮะ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับไม่ต้องแชร์ก็ได้นะครับโอเค เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ อยากให้ผมเล่น Free Fire ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม